สวัสดี FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้ อยู่ร้านเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไปไหน พามาดูเจ้าซูมิโตโมครับ หลุดมัดจำเรียบร้อยครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับ อันนี้สีเดิมครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ โซ่ใหม่ sprocket ใหม่ล้อนำใหม่ กริบกริบ ช่วงล่างเฟรมหนาครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบครับ ใบแท็กหนานะ หนาบึกเลยดูดิ บุ้งกีเก็บให้เรียบร้อยครับ เห็นไหม บูสลักทำให้เรียบร้อยครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลย เห็นไหมเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ อันนี้น่าจะของเดิมเอ้ยอันนี้เปลี่ยนใหม่ อันนี้ใหม่ครับ อันนี้ของเดิม กำลังเก็บรั่วซึมอยู่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวมาลองให้ FC ได้ดูกันครับ สวยสดงดงาม เก็บเสร็จแล้วจะ ตรวจครับคันนี้ ลูกค้าคนไหนสนใจก็มาจัดได้ครับ ร้าน49ครับ กำลังไปซื้ออุปกรณ์ สีสันสวยงามครับเดิมๆครับ ไปดูท้าย ท้ายก็มีถลอกครับนี่ มุมนี้หน่อยครับ เดี๋ยวรออะไรสักแป๊บหนึ่ง กำลังไปซื้ออยู่ครับ ข้างล่างสวยงามเลย ส่วนคนมาสื่อคันนี้ก็ กำลัง เปลี่ยนซีลเสร็จแล้วครับ 3-4 กระบอกแล้วก็ กำลังซ่อมบุ้งกีอยู่ กำลังเปลี่ยนสลักใหม่ครับ เก็บบูชสลักอยู่ แล้วก็ เก็บรั่วซึมครับ กำลังไล่กัน อันนี้ก็1,050,000ครับ ช่วงล่าง โซ่แท้ถูกไหมสัญลักษณ์โคมัสึ หาสภาพนี้ยากนะ FC ผมบอกกันเลย ใบแท็กหนาๆครับ สูงกว่านิ้วอีก ก็ไล่เก็บครับ โซ่เต็มครับ อันนี้ก็ ติดฟิล์ม ให้เรียบร้อยครับ เช็คแอร์เช็คอะไรก็ เสร็จล้างความสะอาดจบเลยครับพร้อม ขายครับ ดูด้านล่างวะ นี่ FO นะครับ ด้านล่างวะ ไม่มีคราบน้ำมันเลยเลย สีดำนี่คือสีมาจากศูนย์นะครับศูนย์ทำมานะครับ ภายใน FC เอ้ย ไม่มีคราบน้ำมันเลย โอเค ก็ประมาณนี้ มาอัปเดตให้ดูครับ ว่ายังโสดมีขนาดโสดบ้างมีโคมัสุ มิโตโม แล้วก็เรียงกันมาครับนู่นมา ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ